โอ้ยสวัสดีครับผู้ชมนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาสอนทำ ทำแบบมุมมองแปะทำเสียงได้ลดเสียงนะ แล้วก็เรากดไปที่กดตรงเสียงนะก็จะเป็นเสียงกดมันจะขึ้น กดเสียงลดโอเคอ่ะ ตรงกดตรงคอมแบบเนี้ย มากๆเลยครับแล้วชัดเจน อ่าแล้วก็เข้า แล้วก็อันน่าจะได้ อารุยานั่นเอง แล้วก็กดจะใหม่ อ่า เนี่ยมันเสียงชัดเจนนะแล้วก็ อ่ะ มาเดี๋ยวจะมาสอนนะแล้วก็ ไอ้นี่วะแล้วก็มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วกดไปที่เรสโตนะอ่ะ แล้วกดไปที่มาแล้วก็จะกดตรงด้านล่างตรงนี้ตรงด้านล่างได้เลย ตรงคิดนะ โอเคแล้วพิมพ์ตรงนี้แล้วกดเพื่อว่าฮะ มันจะพิมพ์จะคือว่ามันจะชื่ออ่ะกดดาวน์โหลดเข้าไปแบบนี้ มันจะขึ้นเสร็จรอนะฮะมันจะมันจะนานได้เลยอ่ะมาก็ โอเคให้มันโอเคครับ แล้วเรากดเปิดได้เลยนะแล้วเรากดเข้าเปิด อ่าเดี๋ยวจะเสียเวลานะ อ่ะแล้วเรากดกดรัวๆไปเลยนะครับแล้วกดถูกแล้วเรากดถูกไปเลยมันจะเป็นลูกศร แล้วกดโอเคนะ แล้วกดตรงอันดับแรกนะอ่า นี่ไง แล้วเรากด ว่าคลิปออปเปอร์นะ แล้วเรากดคลิปออปเปอร์นะมันจะเป็นอ่ะอะไรอย่าง โอเค แล้วเสร็จแล้วเรากดตรงบวกได้เลยนะ หรือว่ากดเข้าไปเป็นนี้แล้วก็ไปเข้าที่ ตรงนี้ได้เลย แล้วกดตรงที่สามฮะแล้วก็ไปที่ค้นหาเลยนะครับแล้วก็คิดว่า F ห้าแล้วก็ แล้วกดเข้าไปอ่ะ แล้วกดตรงนี้ตกลงได้เลย กดพิมพ์ไปเลย ไม่ต้องอะไรกันมากมาย แล้วกดไปที่ตรง ลูกศรนะแล้วก็ แล้วเรากดตรงไปเข้าไปอ่ะมันจะกดขึ้นได้ โอเคเราใหม่อ่ะมาดู อ่านี่ไงมาแล้วนะครับง่ายๆเลยครับ แล้วเรากดไปที่ตรงนี้นะมันจะขึ้นมามันอย่างเงี้ย ว่า แล้วเราจะพิมพ์ว่า คลิปออปเปอร์เรากดอนุญาตคลิปออปเปอร์นะโอเค แล้วเราออกไปเลยนะแล้วเรากดที่ เนี่ยแล้วเรากดคลิปออปเปอร์มันจะเป็นขึ้นอย่างเงี้ยมันจะลดเสียงใช่ไหมครับอ่ะ แล้วเรากดไปที่เซฟเลยนะ ปึ๊บแล้วเรากดเข้าไปเลยนะอ่ะ อ่าแล้วกดไปที่ตรงนี้แล้วก็ชื่อว่า คลิปออปเปอร์กดเอาตกลงนะแล้วคลิปออปเปอร์อ่า แล้วก็ไปที่สองนะ มันจะพิมพ์แป้งคลิปออปเปอร์อ่ะมันจะเดี๋ยวก็จะกัน จะพิมพ์ว่าพิมพ์ม็อกเกอร์แล้วมันเป็น คลิปออปเปอร์มันจะมีพิมพ์พิมพ์ให้หมด อ่ามันจะขึ้นจะขึ้นมันจะ สีแดงมันจะหายแล้วนะครับแล้วก็ แล้วกดไปที่เอ่อ แล้วก็กด Minecraft ไปเลยเด้อ มาเสร็จแล้วให้มันรอมาก่อนเดี๋ยวสักครู่ โอเคให้มันรอสักครู่เลยนะครับแป๊บนึงนะครับหรือว่า เดี๋ยวไปดูกดเสียงว่ามันจะมันได้พาวได้ผลจริงเปล่า โอเคหลังจากเข้ามาเรียบไอ้ Minecraft เรียบร้อยของในเกม แล้วเรากดไปที่ Play แล้วแล้วก็ กดที่ดาวกดที่ตรงสร้างโลกอ่า แล้วจากนั้นรอมา ว่าจะค่อยไปดูว่าเปิดเสียงว่ามันน่าจะได้ผลไหมล่ะอ่าแล้วก็ เดี๋ยวจะไปสอบให้ดูอ่ะก็จะทดสอบ จะทดสอบนะฮะว่าจะจะแรได้ดีได้ผลไหมฮะหรือว่า เผื่อมันจะดีได้มั้ง โอเคหลังจากเข้ามานะที่ ตรงเข้ามาเรียบร้อยแล้วเข้ามาในจับแมปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ ไม่ต้องอะไรมากๆเลยนะครับ ที่ลองมาเปิดเสียง
เอาไปเก๋เอามาเล่นใหม่
นะ มาเล่นใหม่
โค้กมาน้ำแข็งเหลือแค่นี้เรารีบดูเลย เอาทิ้งไว้พอค่ะอ่ะพี่น็อตเอาเลยเอาไว้เลยตั้งงี้แม่ดูน้องน้องของ แข็งน้ำแข็งเหลือแค่นี้โค้ก
แล้วก็ เดี๋ยวลองมาเปิดดูเสียงว่ามันจะได้ผลจริงเปล่าครับเราไปดูกันนะแล้วก็ จะหาไปดู นี่ครับง่ายเลยนะครับผู้ชม อ่า นี่ไงง่ายเลยนะครับแล้วก็ทุก ทุกทีนะแล้วก็ เนี่ย เนี่ย แล้วเราก็เป็นกล้องเป็นหน้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นกล้องเป็นจอโทรศัพท์นะเออ แล้วเราเปิดเสียงเปิดนะ มุมมองข้างหลังนะมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วมุมมองข้างหน้าแล้วมุมมองข้างหน้าแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยโอ้โห ง่ายเลยโคตรง่าย โอเค อย่าลืมกดติดตามครับ subscribe กดแชร์กับ subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ